สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มาพบกับทุกท่านในช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ คงไม่พ้นเรื่องราวของพอล พ็อกบานะครับ วันนี้นะครับ จนถึงเวลาเนี่ยใกล้สามทุ่มนะครับ ผมยังคงตามเรื่องราวของพอล พ็อกบานะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ มีเรื่องราวของ Breaking News เกิดขึ้นหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของลูเซียนฟาฟนะครับ ผู้ โค้ชดอร์ทมุนด์นะครับ ล่าสุดนะครับ โดนไล่ออกแล้วครับ โดนไล่ออกจากตำแหน่งนะครับ ปลดลูเซียนฟาฟโค้ชดอร์ทมุนด์นะครับ ตอนนี้ดอร์ทมุนด์มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้ก็ให้โค้ชคนใหม่มาคุมทีมแทนก่อนนะครับ แล้วก็ข่าวของดอร์ทมุนด์เนี่ย การเปลี่ยนแปลงลูเซียนฟาฟนะครับ อาจจะมีผลถึงเจดอนซันโชก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าบทบาทสำคัญของลูเซียนฟาฟกับการปั้นเจดอนซันโชนั้นเนี่ย เป็นอะไรที่เขาทำกันมาอย่างยาวนานนะครับ อันนี้ต้องรอตามข่าวต่อไปนะ ลูเซียนฟาฟโดนปลดออกไปแล้วนะครับ เรื่องราวสำคัญในวันนี้ คริสเตียโน โรนัลโดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าโรนัลโดมาเนี่ย จะมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ในสื่อต่างประเทศวิเคราะห์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละประเด็นเลยนะครับ เรื่องราวของการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับดาวรุ่งนะครับ ใครที่วันนี้แมนยูสนใจนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นจาก Breaking News ก่อนนะครับ ล่าสุดนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ สโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ได้ปลด ลูเซียนฟาฟนะครับ ออกจากตำแหน่งนะครับ ดอร์ทมุนด์แพ้เละเลย เล่นในบ้านด้วย หนึ่งประตูต่อห้า นะครับ โอ้โห ไม่โอเคเลยสถานการณ์นั้นนะครับ ทีนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ย กำลังดำเนินการอย่างไรต่อนะครับ ดอร์ทมุนด์ในตอนนี้นะครับ กำลังจะแต่งตั้งนะครับ เฮดโค้ชที่จะคุมแทน ลูเซียนฟาฟไปจนจบฤดูกาลนี้ ก็คือเอดินเทอร์ ไอเอดินเทอร์ซี่ เอดินเทอร์ซี่นะครับ ก็จะเป็นเฮดโค้ช ของดอร์ทมุนด์แทนไปก่อนนะครับ ส่วนกุนซือนะครับกุนซือที่เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะ น่าจะเป็นกุนซือของสโมสร โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมาคุมดอร์ทมุนด์แบบถาวร อันนี้ผมรอ Official นะแต่ตอนนี้นะครับ คุมทีมชั่วคราวคือเอดินเทอร์ซี่ไปก่อนนะครับนี่คือเรื่องราวของดอร์ทมุนด์นะครับ อาจจะส่งผลถึงเจดอนซันโชก็เป็นได้นะครับการปลดเฮดโค้ชในวันนี้นะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของ Breaking News อีกหนึ่งเรื่องนะครับดานิเอลี่นะครับ ตอนนี้นะครับได้รับการอนุญาตให้ย้ายทีมได้ในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ สโมสรสเปอร์นะครับอนุญาตให้ดาเลเอลี่นะครับย้ายทีมได้ในเดือนมกราคมนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับหลังจากที่กระแสข่าวบอกว่าจะถูกปล่อยให้ยืมตัวตอนนี้นะครับสเปอร์อนุญาตให้อาลี่เนี่ยย้ายได้เลยนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้ไปก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวประเด็นที่ผมพูดไปนะครับคริสเตียโน โรนัลโดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆแมนยูยินดีต้อนรับโรนัลโดกลับถิ่นนะครับ ในสื่อต่างประเทศก็คิดเช่นนั้นนะครับ วันนี้ประเด็นของข่าวโรนัลโดนะครับที่ผมตามเจาะมาให้กับแฟนๆแมนยูก็คือ การพิจารณาเซ็นสัญญากับคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ ตามรายงานตามรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศในค่ำคืนนี้นะครับ หน้าร้อนนี้นะครับจะเป็นจุดเปลี่ยนของ โรนัลโดอย่างแท้จริงนะครับ การที่โรนัลโดจะกลับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในซัมเมอร์นี้ครับ Daily Star นะครับได้เปิดเผยข้อมูลนะครับว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จะรับคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยมาร่วมทีมแมนยู จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ประเด็นนี้สำคัญนะครับมันมีผลต่อเงินจำนวนมากแน่นอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายไปนะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าโรนัลโดนะครับคืนถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงนะครับ มีแต่ จะได้อะไรบ้างนะครับ ในสื่อบอกไว้ว่า ค่าเหนื่อยของโรนัลโดนะครับที่รับอยู่กับยูเวนตุสก็คือ สามสิบเอ็ด ล้านยูโรต่อปีหรือ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ต่อปี ถือว่าน้อยกว่าเนย์มาร์เยอะเลยนะครับ เนย์มาร์เนี่ยสามสิบสี่ล้านปอนด์ โรนัลโดแค่ยี่สิบหกล้านปอนด์ เมสซี่ตอนนี้ห้าสิบสี่ล้านปอนด์ ฉะนั้น ค่าเหนื่อยคนละเรื่องกันเลยเห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะมาโฟกัสที่โรนัลโดอย่างเดียวนะครับ โรนัลโดนะครับเป็นนักเตะที่มีค่าใช้จ่ายเนี่ย จะกลายเป็นผู้ที่ได้รับรายได้สูงสุดของแมนยูทันที ในกรณีที่ย้ายมา พ็อกบา ตอนนี้นะ รับอยู่แค่ สิบห้ จุดศูนย์สี่ ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ พ็อกบาเนี่ยรับอยู่แค่ สิบห้าจุดศูนย์สี่ ล้านปอนด์ต่อปี หรือประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับ สิบห้าจุดศูนย์สี่ ถ้าโรนัลโดมาจะรับ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ นั่นก็หมายความว่าค่าเหนื่อยเนี่ย ใกล้ ห้าแสน ใกล้ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ พอๆกับอเล็กซิสนะครับ ผมว่าแมนยูเนี่ยสบายมาก นี่คือรายจ่ายของโรนัลโดนะครับ ทีนี้ Daily Star บอก โรนัลโดมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะรับทรัพย์มากกว่านั้นอีกครับ เงินด้านการตลาด สปอนเซอร์ทุกอย่างที่โรนัลโดนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ จะหลั่งไหลเข้าสู่ธุรกิจของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างมาก ซึ่งทุกคนเองสนับสนุนแบรนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกนั่นเองนะครับ ความหมายง่ายๆคือ รับทรัพย์ จ่ายเป็นค่าเหนื่อยจ่ายได้แต่รับทรัพย์เยอะกว่านั้นอีกนะครับนี่คือการประเมินเรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดจาก Daily Star นะครับก็ผมเอามาสรุปให้ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นของพอพ็อกบากันนะครับ วันนี้นะ อีกหนึ่ง breaking news ก็คือ สโมสรยูเวนตุสครับเสนอการยืมตัวพอพ็อกบาในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะ ยูเวนตุสขอยืมตัวพอพ็อกบา ในตลาดเดือนมกราคมนี้ไปเลยนะครับ และยูเวนตุสหวังว่าแมนยูจะอนุญาตให้ยืมด้วย ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับเมื่อช่วงเย็นนี่แหละ Daily Mirror บอกว่าพ็อกบานะครับต้องการกลับที่สโมสรยูเวนตุสในรูปแบบของการยืมตัว แล้วก็เซ็นสัญญาถาวรในภายหลังล่าสุดนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่ ยูเวนตุสจะจ่ายเงินให้กับแมนยูด้วยค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์เท่ากับตอนที่แมนยูจ่ายให้กับยูเวนตุส ในตอนนั้นตอนที่พ็อกบาย้ายกลับ การ ยืมตัวเป็นทางออกทุกปัญหา ที่ในสื่อต่างประเทศพูดถึง พ็อกบานะครับ ได้แสดงเจตนาที่ชัดเจนไปแล้วนะครับ ว่าเขาจะสู้ให้กับ Manchester United ต่อไป เดี๋ยวมันจะอยู่ในประเด็นถัดไป ละเอียดยิบผมแปลไว้หมดแล้วนะ สามสี่ หัวข้อข่าวแต่ผมรวมมาเป็นแบบบทสรุปได้นะครับ ก็ จะขอยืมตัวพอพ็อกบาในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับก็อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอนุญาตให้พ็อกบาไปร่วมทีมยูเวนตุสแบบยืมตัวหรือไม่เท่านั้นนะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นของพอพ็อกบาโดยตรงนะครับวันนี้เนี่ยที่เขาบอกว่า ผมจะสู้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ด้วยความตั้งใจ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ อย่างไร บทวิจารณ์ในต่างประเทศเพียบครับ ผมแปลมาละเอียดเลยนะ ก็จะขอเล่าให้ฟังเรื่องราวของพอพ็อกบาที่ออกแถลงการณ์นะครับว่า เมื่อวานนี้นะครับในช่วงค่ำพ็อกบานะครับได้โพสต์ใน อินสตาแกรม ของเขา ตามที่เราเห็น ข้อความอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปแปลหรอกผมพูดให้เลยนะว่า พ็อกบาพูดอะไรนะครับ เริ่มต้นจาก มิโนไลล่าเนี่ย เขาแนะนำให้พ็อกบาเนี่ย ย้ายออกก่อน ซึ่งมันเป็นแรงกระเพื่อมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แพ้ไลซิก นะครับ ทีนี้ หลังจากจบเกมนะครับ พ็อกบาเนี่ยได้ทำการโพสต์ใน อินสตาแกรม ของเขา ว่า ผมต่อสู้มาตลอด ต่อสู้เพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเพื่อนร่วมทีมและแฟนๆของผม มันไม่สำคัญ อนาคตของผม จะเป็นอย่างไร อนาคต เรื่องนี้ยังอีกยาวไกล แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ผมยังคงมีส่วนร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมหวังว่าทุกอย่างจะชัดเจน และผม ก็จะทุ่มเท ให้กับสโมสรแห่งนี้ แต่มันเป็นเรื่องที่ยาก ที่จะพูดถึงว่า อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น นะครับนี่คือส่วนหนึ่งของข้อความที่พ็อกบาพูดไว้นะครับ ส่วนรอยคีนนะครับ พ็อกบาพูดว่าทุ่มเท หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ น่ะ รอยคีนนะครับอยู่ในรายการ Sky Sport คีน ฉะพ็อกบาทันทีว่า คุณเอาแต่พูด ความสามารถของคุณเนี่ย เป็นนักเตะระดับโลกแต่ผมไม่ได้สนหรอก หากคุณมีความปรารถนาที่จะ เป็นคือจะเล่นให้กับ Manchester United เนี่ย คุณก็ต้องตั้งใจทำมัน ประมาณนี้เลยนะผมเอาข้อความแบบประมาณนี้นะครับที่แปลนะครับ ผมไม่สนใจ ว่าคุณจะเป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศส หรือจะเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส มากแค่ไหน Manchester United ในสายตาคุณ คุณต้องมองว่านี่คือสโมสรที่คุณรักและคุณต้องทุ่มเทให้กับสโมสรแห่งนี้ ความหมายของรอยคีนก็คือแมนยูเนี่ยคุณจะต้องทุ่มเทให้สุดสุดสุดจริงๆนะครับ งานของคุณ ก็คือคุณต้องพาสโมสรเนี่ย ให้ประสบความสำเร็จให้ได้ ส่วนการเซ็นสัญญาเนี่ย มันเป็นส่วนองค์ประกอบแค่นั้นเองนะครับ รอยคีนพูดว่ารอยเอาตรงๆเนี่ย <coughs> พ็อกบาไม่ได้ทุ่มเทเท่าไหร่หรอกให้กับแมนยูประมาณนี้เลยนะ คือคุณพูดอะไรก็พูดได้อะแต่คุณไม่ได้ทุ่มเท นี่คือสิ่งที่รอยคีนสอนนะ คีนยังบอกอีกนะครับว่า พ็อกบาเองเนี่ย เขารู้อยู่นะว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับฉะนั้นคีนก็พูดแบบตรงไปตรงมาประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ แกรี่เนวิลก็อยู่นะครับ แกรี่เนวิลเขาไม่ได้ว่าพ็อกบานะ แต่เขาว่า มิโนเลล่า ตัวแสบของทุกวงการนะที่เป็นเอเย่นนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่สะท้อน แกรี่เนวิลพูด พูดคำพูดของคีนน่ะ สะท้อนพ็อกบาไปแล้วนะ เนวิลสะท้อน ไลโอล่าเลย พอลเนี่ย อันนี้คำพูดของเนวิลนะ พอลเนี่ยเป็นการเซ็นสัญญาที่ยิ่งใหญ่ของ Manchester United เขามีแชมป์โลก อยู่ในมือเขา ได้ถ้วยรางวัลทั้งหมดกับยูเวนตุส ทุกคนคาดหวัง ประสบความสำเร็จกับ Manchester United แน่นอน แต่วันนี้ผมรับไม่ได้ เนวิลได้กล่าวนะครับ ไลโอล่าประกาศว่าเขาเนี่ยหมดเวลากับ Manchester United แล้ว สัญญาพ็อกบานะครับเหลืออีกสิบหกเดือนนะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะ ออปชั่นเพิ่มไปอีกสิบสองเดือน บวกกับอีกอะไรนะอีกสี่เดือนที่เหลือเป็นสิบหกเดือน ถึงจะออกจาก Manchester United ได้ นั่นก็หมายความว่า มิโน ไลโอล่านะครับพูดอย่างนี้เนี่ยคือการไม่ให้เกียรติสโมสร Manchester United นั่นเอง Manchester United จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างบ้าง สิ่งที่เนวิลพูดไว้ก็คือการตัดสัมพันธ์กับไลโอล่าซะนะครับ ตัดสัมพันธ์กับไลโอล่าไปเลยแมนยูอะ ไม่เอาก็ไม่เอาพอได้แล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่แกรี่เนวิลเนี่ยได้บอกให้กับสโมสร Manchester United ไว้นะครับ ในยุคนี้นะใครคิดถึงเงินเนี่ย มันเงินเนี่ยมันก็สำคัญนะครับ มันสำคัญมากกว่านั้นที่ความจงรักภักดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ รอยคีนแกรี่เนวิล ทุกเรื่องของพ็อกบาอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพกันนะครับวันนี้นะครับ Manchester United นะครับเมื่อสี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ตกเป็นข่าวว่าจะเสริม นูโน่เมนเดสนะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับสโมสรเชลซีนะครับเป็นเต็งหนึ่งที่จะดึงตัวนูโน่เมนเดสเหมือนกันรวมถึงสโมสร เรอัลมาดริดด้วยนะครับ วันนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทราบข่าวว่าทั้งสองทีมจะดึงนูโน่เมนเดสซึ่งเป็นเป้าหมายของแมนยูเช่นกันด้วยค่าตัวแค่ สิบห้า ล้านยูโรนะครับ ก็ถือว่าคือนูโน่เมนเดสครับ เป็นอ่ะนูโน่เมนเดสคือใครเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้นะครับ นูโน่เมนเดสครับเป็นนักเตะของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นแหละนะครับก็อายุ สิบแปด ปีเล่นตำแหน่งกองหลังสวมเสื้อหมายเลขห้าให้กับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ทีมชาติโปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ด ปี เนี่ยติดทีมชาติแล้วว่า สิบแปด ปีนะครับ เมนเดสถือว่าเป็นกองหลังดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยเป็นข่าวนะครับ ถ้าวันนี้นะเชลซีกับเรอัลมาดริดเคลื่อนไหวนะครับแมนยูก็จะเคลื่อนไหวในดีลของเขาด้วยเช่นกัน ค่าตัวในการย้ายทีมของนูโน่เมนเดสก็คือ สิบห้า ล้านยูโรแค่นั้นเองนะครับก็ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คสัญญาของเขาอ่ะเนาะ เล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปี สัญญากับสโมสร ไม่ได้บอกไว้นะครับ ก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับว่า Manchester United เรอัลมาดริดและเชลซีสนใจนูโน่เมนเดสนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของสถิติไม่พึงประสงค์นะครับมันเป็นสัญญาณเตือนภัยหรือเปล่า ในเกมในบ้าน พูดถึงเกมในบ้านนะ แมนยูยิงประตูไม่ได้นะครับ ตอนนี้ในสื่อบอกไว้ว่า เป็นเกมที่สามแล้ว ปัญหาการจบสกอร์ สิ่งสำคัญที่สุดทุกคนมองมาที่แรดฟอร์ด มาอองโตนี่มาเซียล ไมสันกินวูด ว่า นี่คือสไตรเกอร์หรือ มีเอดิสันคาวานี่นะครับแต่ลงสนามเป็นตัวจริงแค่สามนัด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานไม่ดีครับในการจบสกอร์ นี่คือสิ่งที่ออปตาโจนะครับสื่อ พูดไว้ว่า ปัญหาสำคัญของเกมในบ้านในหลังจากนี้นะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เริ่มจะยิงไม่ได้นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลลิงฮาลันกันนะครับก็ตอนนี้นะครับ มีรายงานจากสื่อต่างประเทศเข้ามาล่าสุดนะครับว่า สโมสรเรอัลมาดริดนะครับได้ส่งตัวแทนนะครับขอเจรจากับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในการเซ็นสัญญากับเอลลิงฮาลันในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ เฮ้ย สัญญาฉีกสัญญามันปี สองพันยี่สิบสอง นะ แต่มาดริดมาแปลกมกราคมนี้ขอเซ็นเลยนะครับมาอีกแล้วนะครับ ทีนี้นะครับต้องมีการ ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยแน่นอนครับ ดีลเบอร์หนึ่งผมย้ำเหมือนเดิมนะครับดีลจานาซันโช ดีลที่สองที่เป็นข่าวก็คือดีลของเอลลิงฮาลันนี่แหละนะครับ ดูเหมือนว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อาจจะต้องตามสถานการณ์ของเอลลิงฮาลันให้ดีๆนะครับ คือเรอัลมาดริดเนี่ยมาเหนือเมฆ เรอัลมาดริดกับดอร์ทมุนด์นะครับผมบอกอีกครั้งนะครับว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองสโมสรนี้นะ ก็คือเรอัลมาดริดเนี่ยให้นักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์สูงเนี่ย ให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยปั้นเลย ปั้นเลยครับแต่นักเตะบางคนอาจจะถูกเป็นข้อเสนอเซ็นถาวร ในดีลของเอลลิงฮาลันก็เป็นได้นะครับก็ในตอนนี้นะครับดอนบาลอนได้บอกนะครับว่า เรอัลมาดริดนะ ดูเหมือนว่าจะเริ่มเดินหน้าในการที่จะเซ็นสัญญากับเอลลิงฮาลัน มาดริดต้องการเอาไปแทนที่เบนเซม่าครับ แทนที่เบนเซม่าเลยแล้วก็ แล้วก็ยังไงปิดข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดที่ปล่อยโรนัลโดออกมานั่นเองนะครับฮาลันนะครับจะถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของทุกทีม ทีมไหนได้ลายเซ็นของฮาลันไปเนี่ยผมบอกได้เลยนะทีมนั้นเนี่ยคุ้มที่สุดนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ย ขยับ เชลซีกับแมนซิตี้จับตาสถานการณ์อยู่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของหลุยส์ฟาเกานะครับหลุยส์ฟาเกาเนี่ย เขามองแดนนี่ฟันเดเบกยังไงนะครับอันนี้ผมเองก็ไม่รู้นะว่าเขามองยังไงอ่ะ แต่ที่เขาแปลมาในสื่อเอ้ยผมว่าน่าสนใจนะ ตัวของฟาเกามองว่านะครับ ฟันเดเบกเนี่ย ย้ายไปตอนเป็นในที่ช่วงเวลาที่มันไม่เหมาะสม ในตอนที่หลุยส์ฟาเกาอยู่นะครับ ถ้ามีแดนนี่ฟันเดเบกนะครับ เขาจะไม่เซ็นสัญญากับบรูโน่เฟอร์นันเดส ก็จะเอาตัวของ แดนนี่ฟันเดเบกเนี่ย เล่นกับพอไปเลย แต่เผอิญ วันปัจจุบันนี้นะ พ็อกบาบูโน่เดเบก ไม่มีคุณสมบัติที่จะเล่นด้วยกันได้ ความหมายของฟาเกาเนี่ยมองประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ก็คือไม่รู้ว่าจะเอาเดเบกเล่นตำแหน่งไหนดีอะ โซชากลับใช้แม็กโทมิเน่กับเฟร็ดเนี่ยเล่น holding ball คู่นี้ก็ดันเล่นดีกันอีกอะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะถ้าดีจริงผลงานก็คงจะดีกว่านี้นะครับ ก็เลยไม่ใช่เดเบกไง เป็นทัศนะของหลุยส์ฟาเกาเลยนะว่า มันผิดคนมันผิดที่ แล้วก็ไม่ถูกเวลา ที่เป็นอยู่เนี่ยเดเบกเนี่ยนะครับเล่นในกับทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยเล่นอย่างดีอะ แต่พอกลับมาปุ๊บมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับก็ นี่คือสิ่งที่หลุยส์ฟาเกามองแดนนี่ฟันเดเบกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ นักมวยเอาละเริ่มนี้เริ่มฮาๆบ้างผมเล่ามันเครียดไปหรือเปล่าเนี่ยเล่าอย่างเงี้ยครับ เรื่องราวของนักมวยที่ชื่อว่าแอนโทนีโจชัวอันเดอร์คัต แอนโทนีโจชัวอันเดอร์คัตนะครับก็ขึ้นมวยอ่ะกำลังชกอยู่บนเวทีอ่ะ เออปรากฏว่า ในตอนนั้นเองเนี่ยเขาพบกับ โรเบิร์ต พูริฟนะครับซึ่งปรากฏว่า ผมแปะ ทวิตเตอร์ ไว้นะนักมวยคนนี้แหละ เขาได้หันไปถามเทรนเนอร์ ว่า ตอนนี้สกอร์ของแมนซิตี้กับแมนยูเท่าไหร่ เฮ้ย คุณต่อยมวยอยู่บนเวทีอ่ะคุณมาถามสกอร์ฟุตบอลเนี่ยผมเชื่อว่าเทรนเนอร์คงปวดหัวเหมือนกันนะแล้วในการต่อยครั้งนี้นะครับ หมอนี่ก็แพ้ แพ้คะแนนเป็นเอกฉันท์ด้วยนะครับก็ต่อยมวยอยู่สนใจฟุตบอลมากกว่ามวยนั่นเองนะครับก็เป็นนักมวยนะครับแต่ต้องการทราบผลของแมนซิตี้อยู่นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับขำๆนะครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์หลังเกม โอเลกุนาโซชา ลองฟังดูนะครับโซชาพูดอะไรบ้าง โซชานะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก สำหรับการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเล่นยูโรปาลีก แต่ผมเชื่อนะ ทัศนคติของผู้เล่นในทีม ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่โซชาพูดกับสื่อไว้นะ ว่าทีมของเขายังโอเคอยู่นะครับ แต่การแถลงข่าวทางนี้ คือตัวของโซชาก็พูดพูดแบบไม่เยอะมากนะ เพราะว่าเขาก็รู้กันหมดแล้วแหละว่า ใครจะไปโอเค ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วมาเล่นยูยูโรปาลีกอ่ะมันเป็นเรื่องที่ทำใจยากครับ ปัญหาของพอล พ็อกบา ปัญหาของผลการแข่งขัน ปัญหาที่เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่กำลังถาโถมใส่โอเลกุนาโซชาอยู่นะครับแต่โซชาพูดดีนะ เขามีทัศนคติพวกผู้เล่นเนี่ยที่ยอดเยี่ยมอยู่นั่นเองนะครับก็ผมให้กำลังใจนะ คนเรานี่ถ้ามันลำบากครับก็คงจะต้องดูแลและช่วยเหลือกันไปอ่ะ แต่คงไม่มีใคร ปล่อยเขาทิ้งไว้หรอกโซชาเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในสื่อก็ไม่ได้ถามเจาะอะไรมากมายนัก ทัศนคติยังเยี่ยมอยู่สำหรับโอเลกุนาโซชานะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นเรื่องราวสบายๆเกี่ยวกับนักมวยอีกแล้วนะครับ ข่าวนี้นะครับ เป็นการป้องกันตำแหน่งของแอนโทนีโจชัวเอ๊ะคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เออ ใช่ต่อยกับไอ้หมอนั่นแหละโจชัวนะครับ เออ แสดงว่าคนเมื่อกี้ชื่อว่า พูลิฟพูลิฟหรือเปล่าเออเอาเอาเป็นว่าเขาสนใจสกอร์แมนซิตี้แต่ทีเนี้ยโจชัวเนี่ยนักมวยอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทนะครับสองสมัย ก็ที่ต่อยกับปูลิฟปูลิฟก็คือคนเมื่อกี้ที่ผมพูดนะครับเมื่อกี้ที่ถามว่าสกอร์แมนซิตี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ แม่ช่างจะบังเอิญเนาะ แรดฟอร์ดให้กำลังใจส่งข้อความไปให้โจชัว นะครับก็ขอให้นายชกชนะ อะไรประมาณนี้นะครับก่อนแข่งขันซึ่ง โจชัวนี่แหละก็ชนะจริงๆ ปูลิฟนี่คือคนที่ถามสกอร์ไงที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ แต่ แรดฟอร์ดส่งข้อความไปให้นักมวยฝ่ายที่ชนะนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องราวขำๆนะที่นักมวยเนี่ยสนใจผลการแข่งขันฟุตบอลของคู่นี้นะครับแมนยูกับแมนซิตี้ก็ให้ทราบตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ผมใช้คำว่าสิ่งที่น่าลุ้นดีกว่าเนาะ โรนัลโดคืนถิ่น เราทราบกันแล้วนะครับว่า ค่าใช้จ่ายมีเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายสรุปอีกครั้งก็ได้ ถ้าโรนัลโดกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนยูต้องจ่ายประมาณสามสิบเอ็ดล้านยูโรต่อปีหรือประมาณยี่สิบหกล้านปอนด์ต่อปีหรือประมาณ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับ ประมาณนะ ถือว่าสูงไหมสูง แต่ แต่รายได้สปอนเซอร์ที่จะเข้ามาก็เยอะมากเหมือนกันนะครับที่โรนัลโดเป็นเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับมันมีแต่คุ้มกับคุ้มนะ อันนี้ผมตามรายละเอียดเชิงลึกให้หมดแล้วนะครับ ส่วนพอพ็อกบานะครับการย้ายทีมจะใช้วิธีการ ยืมตัวยูเวนตุสจะขอยืมตัวนะครับแล้วก็จะเซ็นขาดอีกครั้งนะครับในช่วงของซัมเมอร์นี้ อยู่ที่โซชาตัดสินใจนะครับว่าโอเคปล่อยพ็อกบาไหม นี่นะครับมันมีอะไรหลายอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของการเตรียมพร้อมในทีมในนัดต่อไปนะครับซึ่ง Manchester United จะต้องทำผลงาน และมีโปรแกรมการแข่งขันที่ เยอะมากจริงๆในเดือนนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ